ข่าวประค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนอเผยสองแข้งแมนยูฉะวูดเวิร์ดก่อนจะถอนตัวซูเปอร์ลีก โดยเงินทางเลอาสมิธนักข่าวจากทางเซตตี้นิวเว็บไซต์ที่นำเสนอข่าวสารเกี่ยวกับทางแมนยูอ้างมาว่าก่อนหน้าที่ทำปีศาจแดงจะถอนตัวจากทางยูโรเปียนซูเปอร์ลีกนั้นแฮร์รี่แม็กไกวร์กับลุคชอคือสองคนที่เดือดดาลที่สุดกับเรื่องนี้จนบุกไปทะเลาะกับทางเอ็ดเวิร์ดถึงถิ่นกันเลยทีเดียว โดยทางแฮร์รี่แม็กไกวร์กับทางลุคชอเป็นสองนักเตะของทางแมนยูที่ไปเผชิญหน้ากับทางเอ็ดเวิร์ดนะครับโดยตรงเพื่อจะแสดงความไม่พอใจกับการที่ทีมเคยคิดจะร่วมลงแข่งขันศึกยูโรเปียนซูเปอร์ลีกก่อนที่ทางวูดเวิร์ดนั้นจะประกาศเตรียมลาออกจากตำแหน่งตามการเปิดเผยของเลอาสมิธนักข่าวจากทางสตรีทตี้นิวเว็บไซต์ที่นำเสนอข่าวสารเกี่ยวกับปีศาจแดง โดยแมนยูเคยประกาศตัวเป็นหนึ่งใน สิบสอง สโมสรที่ต้องการแยกตัวจากทางสหพันธ์ฟุตบอลยุโรปหรือว่ายูฟ่าเพื่อไปจัดรายการระดับทวีปจากรายการใหม่ที่ชื่อว่ายูโรเปียนซูเปอร์ลีกแต่พวกเขาก็โดนทั้งแฟนบอลและก็อดีตนักเตะของทีมตำหนิอย่างหนักกันเลยทีเดียวขณะที่แข้งบางคนในขุมกำลังปัจจุบันนั้นก็มีท่าทีคัดค้านกับทางไอเดียดังกล่าวเช่นกัน สุดท้ายแล้วปีศาจแดงก็ตัดสินใจถอนตัวจากโปรเจกต์ดังกล่าวแถมมีการประกาศด้วยว่าวูดเวิร์ดนั้นเตรียมที่จะบอกลาทีมในช่วงสิ้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้โดยไม่มีการเปิดเผยสาเหตุที่แน่ชัดมาว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องของยูโรเปียนซูเปอร์ลีกหรือไม่ กระทั่งล่าสุดทางสมิธได้เผยมาว่าเบื้องหลังบรรดานักเตะแมนยูเดือดดาลกับการที่สโมสรนั้นคิดจะไปร่วมก่อตั้งรายการยูโรเปียนซูเปอร์ลีกเป็นอย่างมากมายโดยที่ชอกับแม็กไกวร์คือคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการประท้วงในฉากหลังมากเป็นพิเศษจนถึงขั้นไปคุยกับทางวูดเวิร์ดโดยตรงเลยนะ โดยที่จริงก่อนหน้านี้ทาง Daily Mail สื่อชื่อดังของอังกฤษก็รายงานมาว่าแม็กไกวร์ไม่พอใจเรื่องที่ทีมคิดจะจัดทางยูโรเปียนซูเปอร์ลีกจนไปเถียงกับทางวูดเวิร์ดเหมือนกันขณะที่ในกรณีของชอนั้นเป็นครั้งแรกที่มีข่าวว่าเขานั้นกำลังเผชิญหน้ากับทางวูดเวิร์ดแต่ก่อนหน้านี้เขาก็เคยโพสต์ข้อความเชิงไม่เห็นด้วยกับรายการยูโรเปียนซูเปอร์ลีกเช่นเดียวกันนะ เป็นว่างานนี้นะผมก็เป็นแฮร์รี่แม็กไกวร์นะฮะกับทางลุคชอที่ออกไปตบหน้าฉากหนึ่งนะครับผมกับทางเอ็ดวูดเวิร์ดนะครับผมไม่ได้ไปตบหน้าจริงๆแต่ไปตบหน้าด้วยคำพูดนั่นเองว่าคุณทำบ้าอะไรของคุณกันเนี่ยจนต่อมาทางเอ็ดวูดเวิร์ดนั้นก็ยื่นใบลาออกจากทางการเป็นประธานสโมสรแมนยูทันทีเลยทีเดียว เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ หุ้นแมนยูร่วงกาวหลังถอนตัวยูโรเปียนซูเปอร์ลีก โดยงานนี้มูลค่าของหุ้นของสโมสรแมนยูร่วงลงไป หกจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ เป็นตัวที่ราคา สิบหกจุดสองหนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐหลังตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์กปิดทำการเมื่อช่วงค่ำคืนวันอังคารที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นคิดเป็นมูลค่าที่สูญหายไปทั้งสิ้นประมาณราวหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์กันเลยทีเดียว โดยปีศาจแดงนั้นเพิ่งจะออกแถลงการถอนตัวจากศึกยูโรเปียนซูเปอร์ลีกอย่างเป็นทางการให้หลังจากที่การประกาศก้าวลงจากตำแหน่งของรองประธานสโมสรแมนยูโดยกลายเป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อมูลค่าของหุ้นของพลพรรคเรดเดวิลณเวลานี้ โดยก่อนหน้านี้หุ้นของทางแมนยูขึ้นไปสูงสุดแตะหลักอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดหกศูนย์ ดอลลาร์สหรัฐเมื่อมีการยืนยันถึงการเข้าร่วมรายการดังกล่าวเมื่อวันจันทร์ก่อนหน้านี้ขณะเดียวกันมูลค่าของหุ้นนะฮะของจูเวนตุสนั้นหนึ่งในสโมสรสมาชิกผู้ก่อตั้งได้ร่วมลงเกือบประมาณแตะหลัก สี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยเช่นเดียวกันในตลาดหลักทรัพย์มิลานหลังจากทางพุ่งสูงถึง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อประกาศเข้าร่วมการแข่งขัน ทางนี้ฝ่ายจัดการแข่งขันยูโรเปียนซูเปอร์ลีกได้รับหนังสือยุติจัดทัวร์นาเมนต์ดังกล่าวอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังบิ๊กซิกแห่งศึกฟุตบอลอังกฤษพาเลทกันถอนตัวเมื่อช่วงกลางดึกของคืนวันอังคารที่ผ่านมานั่นเองนะแต่ผมเป็นการปั่นกระแสหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะถือว่างานนี้ก็ใช้ได้เลยทีเดียวเพราะหุ้นขึ้นปุ๊บก็รีบขายพอหุ้นลงก็ตัวขายตัวมันจ้างงานนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ แข้งผีรายนี้โพสต์ภาพลิเวอร์พูล ฉลองแชมป์แต่ว่าแมนยูถอนตัวจากซูเปอร์ลีก โดยเกิดเรื่องให้สาวกลิเวอร์พูลไม่ได้เมาท์มอยกันอย่างสนุกหนานทางโซเชียลมีเดียเมื่อดาวเตะของแมนยูของเรานะฮะได้โพสต์ภาพของทีมหงแดงเพื่อเป็นการฉลองที่ทีมของเขานั้นถอนตัวจากทางยูโรเปียนซูเปอร์ลีกเป็นที่เรียบร้อย โดยเบรนดอนวิลเลียนต้องเจอกับฝันร้ายบนโซเชียลมีเดียกันอีกครั้งเมื่อเขาเผลอไปโพสต์ภาพขบวนพาเหรดแชมเปี้ยนลีกของทางลิเวอร์พูลเพื่อเป็นการฉลองที่ทางแมนยูได้ถอนตัวจากทางยูโรเปียนซูเปอร์ลีกโดยวิลเลียนได้แชร์โพสต์ทางออนไลน์หลังจากทีมของเขายืนยันแผนการถอนตัวจากรายการการแข่งขันที่แยกตัวออกมาดังกล่าวนั่นเอง ทั้งนี้เมื่อที่ผ่านมานะผมวันอังคารก่อนนั้นแมนยูได้ทวิตมาว่าเราจะไม่เข้าร่วมศึกยูโรเปียนซูเปอร์ลีก เอ็ม ยู เอฟ ซี อย่างแน่นอนและเพื่อฉลองการตัดสินใจดังกล่าวของทีมแข้งวิชปีรายนี้ได้ใช้ภาพของทางลิเวอร์พูลตอนฉลองแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่อิสตันบูลเมื่อปี สองพันห้า ไปอัปโหลดทาง Twitter และก็ Instagram ของตนเองโดยเขาได้โพสต์ภาพทีมคู่แข่งนะฮะพร้อมกับบรรยายใต้ภาพมาว่าทุกคนครับทุกคนเท่าเทียมกันแต่เมื่อเขาเห็นข้อผิดพลาดน่าอับอายดังกล่าวแบ็กซ้ายดาวรุ่งของปีศาจแดงก็รีบเปลี่ยนรูปขบวนพาเหรดของสโมสรตนเองพร้อมคำบรรยายใต้ภาพมาว่าทุกคนครับคนเราทุกคนเท่าเทียมกันนะ อย่างไรก็ตามความผิดพลาดนี้ก็ทำโดยไม่ตั้งใจของเขานั้นก็ไม่อาจจะรอดพ้นสายตาของชาวโซเชียลมีเดียซึ่งแน่นอนว่าต้องตามมาด้วยการโดนล้อเลียนอย่างสนุกปากเมื่อมีแฟนบอลลิเวอร์พูลรายหนึ่งที่เป็นตัวแทนของโพสต์ได้พูดถึงเจ้าหนูวินเรียนคนนี้มาว่าฮ่า แบรนดอนวินเรียนโพสต์ขบวนพาเหรดของเราตอนฉลองแชมป์โดยบังเอิญเหรอเนี่ย งานนี้ก็เลยมีเสียงตอบรับของสาวกหงส์แดงคับคั่งไม่ว่าจะเป็นเขาคง search Google คำว่า football parade แล้วก็เอาอันแรกที่เจอเลยแบรนดอนวินเรียนเผลอโพสต์ภาพพาเหรดฉลองแชมป์ของเราแล้วต่อมาก็ลบทิ้งอย่างรวดเร็ว <laughs> ฮ่าทำไมนายมันมั่วได้ขนาดนี้นะ ทั้งนี้ยูโรเปียนซูเปอร์ลีกได้ออกแถลงการมาว่าจะระงับแผนดังกล่าวหลังจากที่ หก สโมสรฟุตบอลอังกฤษซึ่งอยู่ในกลุ่ม สิบสอง ทีมแกนนำผู้ร่วมก่อตั้งประกอบไปด้วยทีมของวินเรียนนะฮะอย่างแมนยูรวมไปถึงแมนซิตี้ลิเวอร์พูลอาร์เซนอลท็อตแนมฮอตสเปอร์และก็เชลซีที่ต่างก็ได้ทยอยกันขอถอนตัวกันเมื่อคืนที่ผ่านมานั่นเองเป็นว่างานที่ผมความผิดพลาดนี้โอ้ยากจะให้อภัยนะฮะเพราะว่าถ้าโพสต์ลงไปโซเชียลเสร็จปุ๊บเนี่ยยังไงยังไงก็มีคนแคปทันอยู่แล้วนะครับงานนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ หนึ่งร้อยเมตรสุดท้ายก่อนจะเข้าเส้นชัยดาวซัลโวของลีกผู้ดีเป็นอย่างไรกันบ้าง โดยเหลือแค่ เจ็ดถึงแปด เกมเท่านั้นนะผมสำหรับทางพรีเมียร์ลีกในรายการล่าสุดนี้จะได้บทสรุปทั้งเรื่องของแชมป์โควต้าฟุตบอลยุโรปทีมตกชั้นและก็ทีมมันเช่นกันก็คือตำแหน่งดาวซัลโวเพราะขับเคี่ยวสูสีทุกสัปดาห์ยิ่งเมื่อวานแฮร์รี่เคนของสเปอร์กดเบิ้ลส่งให้ได้เปรียบกับรางวัลเท้าทองคำลองไปดูกันหน่อยดีกว่าว่าใครเต็งกันบ้าง เราจะไปดูเฉพาะของทางแมนยูอย่างเดียวนะครับงานนี้เริ่มจากที่บรูโน่ เฟอร์นันเดสแมนยูของเราจำนวนประตูล่าสุดที่ สิบหก ประตูโดยอัตราต่อรองของทางวิลเลียนฮิลอยู่ที่ สิบต่อหนึ่ง แทนหนึ่งจากสิบไม่รวมทุน มันบ่งบอกถึงความสำคัญเลยว่าบรูโน่นั้นจะเป็นกำลังสำคัญกับทางแมนยูมากมายขนาดไหนเมื่อเขาเป็นกองกลางเพียงคนเดียวที่เข้ามาอยู่ในโผลุ้นตำแหน่งรองเท้าทองคำในครั้งนี้ ซึ่งหากดาวเตะชาวโปรตุเกสเกิดผีเข้าสิงยิงเป็นตุงจนลดช่องว่างช่วงว่างประตู ห้า ประตูนะฮะจากทางเคนลงมา จนเท่ากันจะยิ่งโก้ไปกันใหญ่เพราะคือผู้เล่นตำแหน่งกองกลางคนแรกในประวัติศาสตร์ที่ได้รางวัลนี้ ซึ่งมิดฟิลด์วัย ยี่สิบหก ปีรายนี้เป็นหัวหอกทำประตูแก่ทางแมนยูปีนี้เพียงแต่ว่าฟอร์มของเขานั้น drop ลงไปเพียงแค่หนึ่งลูกจากทั้งหมดหกเกมลีกหลังสุดดังนั้นทางบรูโน่คนนี้ต้องปลุกผลงานของช่วงเดือนกุมภาพันธ์กลับมาที่ยิงไปประตูทุกนัดซึ่งลงสนามหากหวังจะเบียดเคนซาร่าจนสุดท้ายแล้วโอกาสในการเพิ่มนอกจากสกอร์จาก open play แล้วก็คือสถานะเพชฌฆาตจุดโทษมือหนึ่งของทีมเลยก็ว่าได้นะ ส่วนทางแฮร์รี่เคนท็อตแนมฮอตสเปอร์นั้นก็จำนวนสูงสุดของเขาอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ประตูอัตราต่อรองของวิลเลียนฮิลอยู่ที่ สี่ต่อห้า แทงห้าจ่ายสี่ไม่รวมทุน แม้ว่าอาจจะนะผมเป็นฤดูกาลที่น่าผิดหวังของทางท็อตแนมฮอตสเปอร์แต่อย่างน้อยแฮร์รี่เคนคนนี้อาจจะมีอะไรติดไม้ติดมือไปได้ก็เป็นได้นึกสภาพขนาดเคนยิงประตูเป็นตุงถึงตอนนี้ก็รวมแล้ว ยี่สิบเอ็ด ประตูลูกนำดาวซัลโวสูงสุดสถานะแบบบนตำแหน่งของเฮดโค้ช ซึ่งทางโชเซ่มูรินโญ่นั้นก็ได้ออกไปเป็นที่เรียบร้อยสมมติเกิดเจ็บจนร้างสนามนานบอลโปรตุเกสอาจจะไม่ได้อยู่ในบนตำแหน่งเขาก็เป็นได้ ฟอร์มของเคนชั่วโมงนี้จัดจ้านมากเลยนะครับผม ยิงไปเจ็ดลูกจากการลงสนามหกนัดหลังสุดนั่นเองก็เป็นเวลากว่าสี่ปีแล้วที่หอกผู้ดีไม่ได้สัมผัสรางวัลรองเท้าทองคำมั่นใจหากรักษาวิญญาณเพชฌฆาตแบบนี้ต่อไปได้ตำแหน่งไม่หลุดมืออย่างแน่นอนคู่ควรจะฝากชีวิตแบบติดปลายนวมเพราะค่าตอบแทนยังไงก็พอรับได้อยู่แล้ว นะผมนี่นะฮะก็เป็นการพูดถึง รางวัลดาวซัลโวในครั้งนี้ว่าใครจะเป็นคนครองไประหว่างแฮร์รี่เคนกับทางบรูโน่เฟอร์นันเดสต้องรอลุ้นกัน และนี่ก็เป็นสรุปข่าวรวมสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นนะครับขอบคุณทุกคนติดตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ